อืม
แต่งตัวสวยปากแดงเลยนะ
สวยอีกแล้ว
แดงอยู่แล้วใช่ไหม
สวยทุกวันแหละ มีวันไหนวันไหนที่ไม่สวยวันนั้นที่แปลก ใช่ไหม ยี่สิบเอ็ดมิถุนาพารันทศ เสียงไวยพจน์ เอา เอาเขียน นิยายเสาลันทด โอ้ยสามคนนะ เสียงเขาโห่ได้ฟัง แวว สิ้น หวังแล้วรักเรา เศร้ามอง เขาแห่มา น้ำตานอง ชะเง้อมองโอ อนาถ ได้อะไรคะ
ไม่ขนมค่ะ
แบ่งยายด้วย แบ่งยายด้วย แบ่งไหมคะ เพเหรอ
พี่เหมียว
เพเหรอ เพก็กินได้ยายกินได้ยายกินได้ เออยายกินเพได้ เพยายก็กินได้ เดี๋ยวยายตั้งยายเอาเอาข้าวถือเข้าไปให้น้องหมาก่อน ยายซักผ้ายายยังไม่ได้ตากผ้าเลยแล้วยายเอาข้าวมาถือไว้ ไม่ได้ หมาหรอกลูก ขนมเค้กทำไมหนูยังกินได้ล่ะยายก็กินได้เหมือนกัน เขาจะให้เท่าไหร่แบ่งยายไหม แบ่งไหม แบ่งไหม โอ้ หืมมาแป๊บเดียวยุง เยอะมากระวังนะนี่ ระวังนะระวังยุงกัดนะคะ ระวังยุงกัดนะ อืม เทเทแล้วไม่ไม่ได้อยู่นานหรอก ไม่ได้อยู่เล่นเมื่อวานเมื่อวานมานั่งเล่นลมเย็นเย็น มาเก็บผักบุ้ง
แต่ยอดกระถิ่น
นะสวยนะ สวยอยู่นะ
เยอะเลยอะ
อืมเยอะเลย ดอกสโนวันนี้ใครมาเก็บดอกสโนอ่ะ ดูมันเหมือนจะหมดนะนะ หรือมันร่วงหมด
แต่แต่ก็เหลือเยอะ
อืม วันนี้ยาย ยายกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย ยายไปตากผ้าก่อน เสียงเข้ามา น้ำตาน้องเอ๋ย ชะเง้อมองโออนาถ แทบขาดน้ ใจ โอ้คู่มันคู่ไม้ ต้องไกลกลับ มาลาลับ เอว โอ้ดูเดะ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 ทำอะไรกันเดะเดะ ดูสิคะ เดะเดะทำอะไรกันเนี่ยเดะเดะเละเละ โอ้โหสามคน สังคมก้มหน้าค่ะ น้ำโมดูอะไรอ่ะ ฮะ น้ำมนต์ดูอะไร ดูอะไรตัวเองอ่ะดูอะไร เด็กๆเป็นสังคมก้มหน้ากันหมดแล้ว Yes, sir.